กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆ ให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร
สำบายดี สวัสดีจากอเมริกานะคะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงนะคะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงกอดได้ไหมนั่นเองค่ะ ของ URBOYTJ นั่นเองค่ะ อดีตนักร้องวง ทรี ทู วัน นั่นเองค่ะ เสียงของเขาก็สุดยอดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงนะคะ เพลงนี้นะคะเพิ่งปล่อยมาไม่นานเองนะคะ ก็ทะลุไปหลายล้านวิวแล้วนะคะ เมย์ก็ขอให้ปังปังปุริเยะทะลุร้อยล้านวิวเลยนั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดติดตามน้องนะคะ ก็กดเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วก็ผลงานของน้องๆนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์นั่นเองค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามผลงานของเมย์นั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ เมย์พูดอะไรผิดไปนะคะ เมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนั่นเองค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ แค่ขึ้นต้นมานะคะ ก็ขนลุกแล้วนะคะ แบบดีมากๆเลยค่ะ
ไม่ได้มาเรียกร้องอะไร แค่ต้องการมาใช้คำลา บอกคนนั้นให้รอหน่อยนะ ขอเวลาไม่นาน สิ่งที่เราได้สร้างกันมา ที่มันพังคงถึงเวลา ไม่อยากฟังก็ฟังหน่อยนะ ใช้เวลาไม่นาน รู้บ้างไหมว่าฉันก็อบอุ่น แต่เวลาที่เธอนั้นโอบกอดไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้ก็มีเธออยู่ข้างกัน แต่วันนี้ฉันแค่มาลา ไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆ ให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby
ดีสุดๆเลยค่ะ
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริง
ขอกอดหน่อยนะก่อนจะเสียไปจริงๆ
ๆไม่อาจที่จะย้อนคืนไป เธอก็ไปไม่ย้อนคืนมา แค่ยินดีที่ได้มาหา แล้วจะไปให้ไกลโอ้ รู้ไหมว่าฉันก็อบอุ่นแต่เวลาที่เธอนั้นโอบกอดไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้ก็มีเธออยู่ข้างกันแต่วันนี้ฉันแค่มาลาไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆ ให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby
ขอกอดหน่อยนะ
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆก็รู้ดีว่าฉันคงไม่มีสิทธิ์ให้คิดแค่ในใจจะดีกว่ารู้ดีว่าต้องทำไงแต่ฝืนหัวใจไม่ได้อยากเป็นตัววายร้ายอยากกอดในวันที่สายถ้าขอเธอได้จะจำจนวันกอดกันหน่อยได้ไหม
ก่อนจะเสียไปจริงๆ
ให้วันเวลาเก่าๆ ให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม
ขอกอดหน่อยนะ
ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ
เฮ้
Baby
เฮ้
แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ
ก่อนจะเสียไปจริงๆ นี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงกอดได้ไหมนั่นเองค่ะแค่ขึ้นต้นมานะคะก็ขนลุกเลยนะคะเสียงดีมากๆดนตรีขึ้นก็เพราะมากๆเลยค่ะนักร้องเองนะคะน้อง URBOYTJ เนี่ยนะคะก็ร้องเพลงได้สุดยอดมากๆเลยค่ะเสียงดีสุดๆเลยนะคะทั้งร้องทั้งแรปเลยค่ะนี่นะคะเนี่ยนะคะเนื้อหาเพลงนี้นะคะก็เหมือนกับเป็นแฟนเก่าไปแล้วนะคะคือเขากำลังจะจากไปกับคนใหม่แล้วนะคะก็คืออยากจะขอกอดนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้ากอดแล้วเนี่ยนะคะจะได้คิดถึงวันเวลาเก่าๆนะคะเวลากอดเธอแล้วเนี่ยนะคะรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาเลยนะคะไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะตอนนี้เนี่ยก็จะคงจะเสียเธอไปจริงๆแล้วนะคะก็อยากจะกอดเพื่อนึกถึงวันเก่าๆนั่นเองค่ะคือแฟนคนใหม่เนี่ยคงไม่ว่าอะไรนะคะถ้าว่าเนี่ยก็ไม่เป็นไรให้เขามองเป็นตัวร้ายเลยนะคะคือมันสายไปแล้วนะคะคือเขาไปมีคนใหม่แล้วนะคะเนี่ยนะคะความรักนะคะถ้าเกิดว่าเรามีคนที่เรารักอยู่ในมือนะคะ ควรจะ take care ดูแลเอาใจใส่นะคะ พอเขาจับจากไปจริงๆเนี่ยนะคะ มันก็สายไปแล้วนะคะ เราจะเอาเวลาย้อนกลับมาไม่ได้นั่นเองค่ะ ถ้าเรามีรักอยู่แล้วนะคะ ขอขอให้ดูแล take care เอาใจใส่นั่นเองค่ะ เราจะกอดเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะดูแลไม่ดีนะคะ เขาก็ไปมีคนใหม่นั่นเองค่ะ เราจะมาย้อนเวลากลับไปเนี่ยนะคะ มันก็ยากนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไปแล้วเขาก็ไปเลยนะคะ เขาไม่กลับมาหาเรานั่นเองค่ะ แต่ว่าความรักนะคะก็ยังเป็นสิ่งสวยงามเสมอนั่นเองค่ะเมย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เจอรักที่สมหวัง เจอรักที่ดีๆ นั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะ ก็ร้องได้สุดยอดมากๆเลยค่ะ เพลงเนี่ยแค่ปล่อยมาไม่นานนะคะ ก็ทะลุไป เจ็ดแปด ล้านวิวแล้วนะคะ ก็ขอให้ปังปังปุริเย่ขึ้นไปค่ะ ขอให้ทะลุร้อยล้านวิวเลยนะคะ ใครที่ไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของน้องๆนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่ได้กดไลค์กด subscribe ให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์นะคะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่เลยค่ะ ที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้เมย์นะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดจาอะไรผิดไปนะคะเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เมย์ก็จะพยายามพัฒนาปรับปรุงแก้ไขคลิปของเมย์ให้ดีขึ้นไปนะคะ ถ้าใครนะคะอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ เมย์ก็จะมา reaction ให้นะคะ จะทยอยจัดให้นั่นเองค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ จัดให้ทุกคนค่ะ วันนี้เมย์ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby.